มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สยองลูกชาย7ขวบถูกเพื่อนล้อเพราะมีกลิ่นปาก คุณแม่เลยพาไปหาหมอ ผลวินิจฉัยออกมาทำเอาตกใจมาก เรื่องราวนี้มาจากเว็บไซต์ต่างประเทศนะคะ มีรายงานเรื่องราวของเด็กชาย อายุ7ขวบจากประเทศจีน ถูกเพื่อนร่วมชั้นรังเกียจแล้วก็ล้อเลียนเพราะว่าพวกเขาคิดว่าช่องปากของเด็กชายมีกลิ่นไม่พึงประสงค์ เด็กชายทะเลาะกับเพื่อนร่วมชั้นและเกิดการทะเลาะวิวาท หลังจากที่ครูประจำชั้นรู้เหตุการณ์จึงรีบโทรหาพ่อแม่ของเด็กชายทันที แม่ของเด็กนะคะ ไปโรงเรียนเพื่อรับฟังปัญหาและตัดสินใจพาลูกชายไปตรวจสุขภาพที่โรงพยาบาล เมื่อคุณหมอตรวจแล้วสรุปว่าเด็กชายนั้นมีนิ่วทอนซิล ปากจึงมีกลิ่นเหม็น หลังจากนั้นแพทย์จึงพาแม่และเด็กนะคะ เข้าห้องผ่าตัด โดยแพทย์ใช้เครื่องมือค่อยๆหยิบสิ่งออกจากปากของเด็กชาย ซึ่งทำให้ผู้เป็นแม่ตกใจนะคะ เพราะว่าเจอกับเมล็ดเล็กๆสีเหลือง แข็งเล็กน้อย เหมือนเมล็ดข้าว สิ่งที่ไม่พึงประสงค์ยิ่งกว่าก็คือกลิ่นที่ฉุนออกมา แพทย์อธิบายว่านิ่วเหล่านี้ไม่ใช่ปัญหาใหญ่ตราบใดที่พ่อและแม่ให้ความสำคัญกับการรับประทานอาหาร และก็สุขอนามัยช่องปากของลูกชายมากขึ้นในอนาคต เช่น การแปรงฟันเป็นประจำ และการรับประทานผักผลไม้เยอะๆ เพื่อช่วยขจัดสารส่วนเกินเมือก สารคัดหลั่ง และก็ของเสียออกจากปากค่ะ และปรับปรุงการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันของลูกด้วย ทั้งนี้หลังจากฟังคำแนะนำของแพทย์นะคะ แม่ของเด็กชายเอก็อธิบายผลการตรวจให้ลูกชายฟังสั้นๆ และแนะนำให้ลูกชายสร้างนิสัยในการใช้ชีวิตและการกินเพื่อสุขภาพเพื่อรักษาอาการเจ็บป่วยของเขา เพื่อที่เพื่อนๆของเขาจะได้เลิกล้อเลียนเขาด้วยค่ะ ปัญหาทางทันตกรรมของเด็กเองค่อยๆดีขึ้น ด้วยเหตุที่เด็กชายจึงไม่ถูกเพื่อนล้ออีกแล้วค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ